ไปยืนถ่าย
Yeah. It's back. เธอมาทำอะไรแบบนี้จงเข้ามาเลยแบบนี้ Well done เธอมา kiss kiss Break it, stop it, break it, stop it. เธอมาทำอะไรเวลา อย่ามาเล่นกันเลยนะ ใจฉันมันร้อนระอาเข้ามาทำให้ดิ้นดิ้นเข้ามาทำให้ดิ้นดิ้น อย่ามาทำมาทำมาทำให้ฉันนั้นหลงละลาย Yeah. ระวังระวังว่าฉันจะทำให้เธอหลงละลาย Yeah. Stop it, stop it, stop it, stop it. You did it, you did it, you did it, you did it. Stop it, stop it, stop it, stop it. You did it, you did it, you did it, you did it. Stop it, stop it, stop it, stop it. You did it, you did it, you did it, you did it. Stop it, stop it, stop it, stop it. อย่ามาทำให้เธอฉันร้อนเพราะฉันน่ะ hot fire. อยู่ด้วยกันก็ทำพอเต็มตัวอย่ามาทำเป็นให้ใจฉันแทบบาแต่ตัวฉันอันตรายมากกว่าที่คิดนะความจริงก็ไฟก็ดูดิเธอไม่ใช่ก็ลงมาให้ใจผม crazy yeah baby honey เป็นแบบนี้ฉันว่ากันที่เธอมันก็ไม่ดีอาจจะพลิกจะชมไปแล้วถึงเสร็จนี้เอ็นจะบอกคนลังเธออย่ามาลองปากกันจะมันดูออกแล้วก็เลยก็ดีออก อย่ามาทำมาทำมาทำให้ฉันนั้นต้องละลาย Yeah. ระวังระวังว่าฉันจะทำให้เธอต้องหลงละลาย Bye. Yeah. Stop it, stop it, stop it, stop it. You did it, you did it, you did it, you did it. Stop it, stop it, stop it, stop it. You did it, you did it, you did it, you did it. Stop it, stop it, stop it, stop it. You did it, you did it, you did it, you did it. Stop it, stop it, stop it, stop it. อย่ามาทำให้เธอฉันร้อนเพราะฉันน่ะ hot fire.
Let's go. Stop it, stop it, stop it, stop it. You the you the you the you the. Stop it, stop it, stop it, stop it. You the you the you the you the. Stop it, stop it, stop it, stop it. You the you the you the you the. Stop it, stop it, stop it, stop it. อย่ามาทำให้ใจฉันเอาไปฉัน hot on fire.
โอเค
สุดๆ ขอหายใจนิดนึงนะคะ โอเค สวัสดีคอนเสิร์ตสามสีสัญจร พวกเรา RedSpin ค่ะ
RedSpin ค่ะ
ว้าว เดี๋ยวแนะนำตัวกัน
เมื่อกี้เห็นแบบว่ามี
มี love ด้วยเหรอ
ชูหัวใจหัว love ด้วย
หัว love
หัวใจหัว love
โอเค แนะนำตัวกันนิดนึงดีกว่าเผื่อใครยังไม่รู้จักเรานะคะ สวัสดีค่ะ เปเป้ค่ะ
สวัสดีค่ะ พิมมี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปอเช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรค่ะ
ขอเสียงชาวอยุธยาที่นั่งอยู่ตรงนี้สักครั้งได้ไหมคะ
โอ้โห
เออ
พูดเลยว่าอยุธยานี่ไม่แพ้ที่ไหนเลยนะคะเนี่ย
อ่ะแน่นอน
ใช่ค่ะ ก็วันนี้นะคะพวกเรานะคะก็เตรียมเพลงมาให้ทุกคนนะคะได้ร่วมสนุกเยอะมากๆเลย แต่ว่าเนื่องจากวันนี้บรรยากาศฝนตกด้วยนะคะ ก็ถ้าใครที่นั่งดูอยู่ก็กลับไปอย่าลืมสระผมรีบอาบน้ำด้วยนะคะ
ใช่
เดี๋ยวแบบ
ใช่อะ
จะไม่สบายเอา
ใช่ค่ะ ระวังเปียกฝนกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็ เพลงที่เพิ่งจบไปนะคะ ชื่อเพลงว่าหยุดดีนะคะ เป็นซิงเกิล comeback ของพวกเราสามารถไปรับชม MV นะคะ ได้ทางช่อง YouTube RedSpin เลยค่ะแล้วก็
ใช่
ฝากติดตามพวกเรา RedSpin ทุกช่องทาง search คำว่า RedSpin ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะเพิ่งปล่อยใหม่สดๆร้อนๆเลย เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ
ใช่
เพลงนี้บอกเลยว่าเหมาะกับอยุธยามาก
ใช่ค่ะ ใช่ เมื่อกี้หลาย ๆ ท่านฟังอาจจะแบบว่างงว่า เฮ้ย ท่อนที่มันร้องเร็วๆเนี่ยร้องว่าอะไร จริง ๆ บางคนอาจจะฟังเป็นอยุธยาดิยุธยาดิอย่างนี้ก็ได้นะ นี่ว่า
จริงๆมันคือ
หยุดดีอย่าดีค่ะนะคะหยุดดีอย่าดีค่ะ
ยุธยาดีนะคะ
ไม่ใช่อยุธยานะคะ แต่ว่ามาเต้นที่อยุธยาก็สามารถร้องเป็นอยุธยาได้
อยุธยาอยุธยาอยุธยายุติ
ได้เหมือนกัน
โอเคค่ะสำหรับเพลงต่อไปเป็นไงคะปอเช่
ก็สำหรับเพลงต่อไปนะคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะเคยได้ยินได้ฟังผ่านแพลตฟอร์ม TikTok หรือว่าอะไรกันมาบ้างนะคะ งั้นเราไปต่อกันเลยไหม
ได้
ได้เลย
สำหรับเพลงต่อไปนะคะ
เลยค่ะ สำหรับเพลงต่อไปนะคะ นี่คือเตรียมพร้อมให้สำหรับทุกๆคนที่นั่งอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเพลงที่มีชื่อว่าชอบคนตรงหน้านะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังได้เลยค่ะ
ใช่
RedSpin.
ก็ไม่รู้สินะบอกแล้วใช่ไหมไม่จำเป็นอย่าหันมาช่วยระวังอีกนิดอย่าทำให้คิดอย่ามายืนให้จ้องตา
ทำหน้าเซ็งเซ็งซึมซึมเข้าไว้ไม่เอาอย่ายิ้มเลย ทำตัวสมๆนะเป็นบางนะห้ามทำสดใสเลย
เบื่อนักจะมาอะไรทำไมไม่ดูหน้าเนี่ยสิจำกันอื่นก็ถ้าจะเป็นบ้าจะเดินไปไหนได้ยินแต่เสียงตะโกนว่าโอปป้าไอ้คุณจะตาดูสิคะไม่มีชีวิตอีก
แต่ฉันอะเปล่านะ ไม่อยากให้เธอเข้าใจผิด จะชอบใครสักคนหรอกบอกเลยว่าฉันไม่ยึดติด แต่ที่ตกคิวกับเขาก็แค่เหงาก็เลยมาชี้สิทธิ์ผิดตรงไหนดูยังไงก็ไม่ผิด
ไม่ได้ชอบคนตรงหน้าตาแต่แอบชอบคนตรงหน้าไง เธอเรียกว่าชอบจะมองตรงไหนก็ใช่ที่ในใจยังหล่อเลย
จะบอกว่าคนตรงหน้าเธอก็แอบชอบเธอตรงหัวใจ ให้เธอมีที่กว้างๆแต่อย่าไปนั่งใกล้ๆดูความรักลงไปอย่างไม่เคย
ก็ไม่รู้สินะเรื่องเธอกับฉันจะตอบเธอแบบไหนดี ก็มีความรักเก็บเป็นความลับเก็บมาตั้งหลายปี
แล้วเธอจะรู้ว่าคนอย่างฉันนั้นมันไม่เหมือนใคร ไม่เคยได้รักแต่ถ้ารักแล้วต้องรักหมดหัวใจ
เบื่อนักทำอะไรทำไมไม่ดูหน้าอันเนี้ยสิทำคนอื่นก็แทบจะเป็นว่าจะเดินไปไหนได้ยินแต่เสียงตะโกนว่าโอปป้ายังคุณจะตาดูสิครับไม่มีชีวิตอีก
แต่ฉันอะเปล่านะ ไม่อยากให้เธอเข้าใจผิด จะชอบใครสักคนหรอกบอกเลยว่าฉันไม่ยึดติด แต่ที่ตะคิวกับเขาก็แค่เหงาก็เลยมาชี้สิทธิ์ผิดตรงไหนดูยังไงก็ไม่ผิด
ไม่ได้ชอบคนตรงหน้าตาแต่แอบชอบคนตรงหน้าไง เธอน่ะเรียกว่าชอบจะมองไหนก็ใช่แค่ในใจยังหล่อเลย
อยากบอกว่าคนตรงหน้าเธอคือแอบชอบเธอตรงหัวใจ ที่เธอมีที่กว้างๆและอยากไปนั่งใกล้ๆตกหลุมรักลงไปอย่างไม่ได้ชอบคนตรงหน้าตาแต่แอบชอบคนตรงหน้าไง เธอน่ะเรียกว่าชอบจะมองตรงไหนก็ใช่แค่ในใจยังหล่อเลย
บอกว่าคนตรงหน้าเธอแต่แอบชอบเธอตรงหัวใจ ให้เธอมีที่กว้างๆและอย่าไปนั่งใกล้ๆตกหลุมรักลงไปอย่างไม่เคย
นี่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
มีใครเคยได้ยินไหมคะ เคยได้ยินไหมคะเพลงชอบคนตรงหน้า เคยเห็นไหมล่ะ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ใน TikTok ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือตั้งใจเตรียมมาเลยค่ะ เพราะว่าเตรียมมาบอกทุกๆคนเลยค่ะ ขนาดฝนตกขนาดนี้ยังนั่งดูอยู่ก็ชอบคนตรงหน้าสุดๆเลยค่ะตอนนี้
เออคนนี้เขาจีบคนข้างหน้าอีกแล้วอ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ งั้นจริงๆ แล้วเพลงต่อไปก็เป็นเพลงสุดท้ายของพวกเราแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเราก็ขอฝากช่องทางการติดตามอีกนิดนึงแล้วกันนะคะเผื่อใครยังไม่รู้จักพวกเราค่ะ
ค่ะก็สามารถติดตามพวกเรานะคะได้ทุกช่องทางเลยค่ะ search คำว่า RedSpin ได้เลยค่ะ ทั้ง Facebook Twitter IG นะคะ แล้วก็ TikTok ค่ะ ยังไงก็ฝากพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแล้ว
ใช่ค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณงานของจากช่อง3ด้วยนะคะ
ใช่
งานช่อง 3
มากๆนะคะ
สามสีสัญจรนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสพวกเรา RedSpin นะคะ มาโชว์ในงานนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไว้มีโอกาสจะมาอยุธยาใหม่อีกรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะ ยังไงก็ฝาก RedSpin ไว้กับทางช่อง3ด้วยนะคะ
โอเคค่ะสำหรับเพลงสุดท้ายนะคะ ก็เราอยากบอกทุกคนว่าเมื่อกี้ชอบคนตรงหน้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะเป็นแฟนในอนาคตของพวกเรานะคะ งั้นก็ไปฟังกันเลยค่ะกับเพลงแฟนในอนาคตค่ะ สุดยอด
เดี๋ยวระหว่างเพลงสามารถกรีดการ์ดแบบเมื่อกี้ได้เลยนะคะ
เต็มที่
หนูเป็นคนวางแผนพี่คือแฟนในอนาคตหนูยังอยู่ในโหมดเป็นเจ้าของพี่ไม่ได้ แค่ต้องรอวันหนึ่งงั้นคิดถึงก่อนได้ไหมก็ไม่รู้เมื่อไรที่จะรักได้สักที
เลิศมากค่ะ
พี่คือคู่แท้ที่ได้แค่แอบมอง ก็ได้แต่จ้องก็ได้แต่จ้องพี่นะเอาไว้ ไม่ชอบบางครั้งที่พี่มาใกล้ไป ไม่อยากให้รู้นะไว้ว่า
หน้าเดินมาเย็นเย็นใจมันเริ่มชาไม่ต้องมามองตาแล้วเก็บเอาไปฝันพี่รู้ไหมพี่รู้ไหมพี่ไม่รู้หรอกแค่หนูไม่เคยบอกแต่กันก็แล้วกัน
ต้องมัดหนูไว้พี่ต้องมัดหนูไว้พี่ต้องมัดหนูไว้เข้าใจไหมพี่ต้องมัดหนูไว้พี่ต้องมัดหนูไว้พี่ต้องมัดหนูไว้หัวใจ
พร้อมกัน
หนูเป็นคนวางแผนพี่คือแฟนในอนาคตหนูยังอยู่ในโหมดเป็นเจ้าของพี่ไม่ได้แค่ต้องรอวันหนึ่งงั้นคิดถึงก่อนได้ไหม
ก็ไม่รู้เมื่อไร
ที่จะรักได้สักที
ปอร์เช่ไป
อ่ะพี่ก็เป็นคนเดียวในหัวใจอ่ะพี่ก็เป็นคนแรกนะพี่รู้ไหม
ทุกครั้งที่ตาเราจ้องตาดูมันทำให้เขินอายทุกครั้งที่อ่านนิยายก็จินตนาการเป็นหน้าพี่
เอาแล้วหนูจะรู้ได้ยังไงโตขึ้นแล้วเป็นอะไรกันตั้งหลายปีเธอพี่จะทำเรื่องหัวใจโตขึ้นแล้วเป็นอะไรก็เป็นเพราะพี่ไง
มัดหนูไว้พี่ต้องมัดหนูไว้พี่ต้องมัดหนูไว้เข้าใจไหมพี่ต้องมัดหนูไว้พี่ต้องมัดหนูไว้พี่ต้องมัดหนูไว้ด้วยหัวใจ
หนูเป็นคนวางแผนพี่คือแฟนในอนาคตหนูยังอยู่ในโหมดเป็นเจ้าของพี่ไม่ได้
แค่ต้องรอวันหนึ่งงั้นคิดถึงก่อนได้ไหม
ก็ไม่รู้เมื่อไรที่จะรักได้สักที
รักเราได้อะไรดีแค่ไหนไม่เคยรู้ รู้แค่มีพิรุธใจก็สักนาทีแลกให้กันไปก่อนค่อยก็เลิกวันพรุ่งนี้เก็บไว้เป็นเรื่องดีๆให้เขินๆก็แล้วกัน
สุดยอด
RedSpin
สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ลูกๆหลานๆตรงนี้นะครับ ไม่กล้าเรียกว่าพี่เลย
ไม่ค่ะไม่เป็นไรพี่ทั้งสองคนดีกว่า
โอ้น่ารักมากเกือบเรียกหลานแล้วนะคะเมื่อกี้นี้
ไม่กล้ายืนใกล้เลยตอนนี้
ทำไมกลัวเลยใช่ไหม
กลัวกลัว
ช่องว่างระหว่างวัยมันใหญ่เหลือเกิน
น้องๆครับขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ แนะนำตัวนิดหนึ่งครับเชิญครับ
ได้ เลยค่ะมา
3 4 สวัสดีค่ะ พวกเรา
RedSpin ค่ะ
แนะนำตัวทีละคนหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแพรนะคะ
น้องแพรนะครับ
สวัสดีค่ะ เปเป้ค่ะ
เปเป้นะครับ
สวัสดีค่ะ พิมมี่ค่ะ
พิมมี่ครับ
สวัสดีค่ะ ปอเช่ค่ะ
อยากรู้จริงๆเลยสี่คนนี้รวมตัวกันได้ยังไง
รวมตัวกันได้ไงใช่ไหมคะเกิดจากการออดิชั่นทางจากทางค่ายมาค่ะ
เออ อ๋อ
แล้วก็กลายมาเป็นแบบว่าพวกเราสี่คน RedSpin
Red
ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะมาเดบิวต์เนี่ย เตรียมตัวนานไหม
เตรียมตัวนาน
สี่คน
เรา
อยากรู้
เราได้มีการ train ด้วยค่ะ train ในการเป็น trainee แล้วในช่วงระหว่างนี้ก็ประมาณ 1 ปีค่ะ
อ๋อ1ปีที่ train ด้วยกัน
ใช่ทั้งร้องและเขียนเพลงด้วยทุกอย่าง
ใช่ค่ะ เต้นอะไรพวกนี้ใช่ค่ะ
ด้วย
แต่ละคนจะมีผลงานทางด้านเพลงของแต่ละคนหมดเลยค่ะ
โอ้
ใช่
เดี๋ยววันนี้ไม่ใช่แค่ร้อง
ครับ
ไม่ใช่แค่เต้นเก่งต้องเขียนเพลงเองได้ด้วยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ศิลปินเข้าไปอีกเลเวลหนึ่งไม่เคยเห็นคุณเงียบขนาดนี้เลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ผมกำลังตกใจอยู่ครับ ผมไม่เคยเจอสัมภาษณ์ลูกๆหลานขนาดนี้
ทำไมอะคุณ ไม่เคยเห็น
ศิลปินที่เป็นลูกเป็นลูกเป็นหลานแบบโอ้โหทำไมเด็กผมกำลังคิดอยู่ว่า
ขนาดนี้
สมัยที่ผมอายุเท่าเขาผมทำอะไรอยู่ไง
เรายังแบ๊
ผมไปอยู่ <laughs> ตรงไหนดีดลูกแก้ว โดดหนังยาง ดีดลูกแก้วโดดหนังยางอยู่อะไรเงี้ย
ใช่เมื่อกี้นี้นะคะเพลงที่เมื่อกี้ได้มาโชว์เนี่ย ก็คือเพลงหยุดดิได้ข่าวว่าเพิ่งออกไปได้ 2 วัน
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้าง feedback ดีไหมเอ่ย
ตอนนี้ถือว่าดีมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็เพลงหยุดดีที่เพิ่งปล่อยอะค่ะ เพิ่งปล่อยมาเมื่อ 2 วันที่แล้วเองก็นำมาโชว์ที่ช่อง 3 เป็นที่แรกเลยค่ะ
ว้าว
ใช่ค่ะ
ครับ
โอ้โห world premiere เลยนะ
อ่ะตอนนี้ถือว่าเรามาเดบิวต์คอนเสิร์ตสามสีสัญจรแล้ว ตอนนี้มีฝากผลงานเลยดีกว่าอ่ะ
ได้เลย
เชิญครับ
ก็ตอนนี้นะคะเพลงซิงเกิล Comeback ที่เพิ่งปล่อยไปนะคะ ชื่อเพลงหยุดดีนะคะ สามารถไปรับชม MV ได้แล้วนะคะ ทางช่อง YouTube RedSpin นะคะ แล้วก็ผลงานอื่นๆนะคะ ทางช่อง Win Entertainment นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
และนี่คือ RedSpin ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห กระชุ่มกระชวยอู้ตายลูกแหมแบบว่าเธอเออ